ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ OSUKA นี่คือเลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับ ขนาด 5 นิ้ว ชื่อรุ่นนะ OCS826-N นะครับ ด้ามจับจะเป็นลักษณะนี้ ไม่เหมือนพวก7 นิ้วอะไรพวกนี้นะครับ ที่ด้ามจับจะเป็นสั้นๆ แล้วติดอยู่กับใกล้ๆกับตัวใบนะครับ อันนี้คือคล้ายๆแบบพวก 3 นิ้ว 4 นิ้ว มอเตอร์เป็น brushless แล้วก็ความเร็วสูงสุดนะที่เขาทำได้นะครับ 6,500 รอบต่อนาที แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือมันสามารถปรับความเร็วได้นะครับ 3 ระดับนะ 3,500 4,500 แล้วก็ 6,500 นะครับ ซึ่ง 3,500 เนี่ยเหมาะมากกับการเอาไปใส่กับใบตัดเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาเลื่อยวงเดือนที่สามารถตัดเหล็กได้นะครับ ผมแนะนำก่อนเลยว่าตัวนี้สามารถใช้ได้แน่นอนนะ เพราะว่ามันปรับรอบได้ ดูสเปคคร่าวๆตรงนี้เลยเขาบอกว่าเป็นมอเตอร์ brushless นะครับไร้แปรงถ่านนะความเร็วรอบ 3,500 4,500 6,500 ขนาดรูเพลานะครับ 19.8 มิลลิเมตรตัดเอียงได้0ถึง45 องศานะครับ ที่ 45 องศาเนี่ยตัดได้ 18 มิล ที่ 90 องศาตัดได้ 38 มิล ใช้แบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2 กิโลนะเครื่องเปล่า แล้วก็ตัวนี้สำคัญมากเนี่ยเขาบอกว่าโปรดหลีกเลี่ยงนะครับการใช้แบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กกว่า 4 แอมป์นะครับอาจทำให้เครื่องมือร้อนเกินไป หรือว่าทำให้แบตเตอรี่เสียหายเรื่องวงเดือนเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กำลังไฟค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ 2 แอมป์เนี่ยมันจะจ่ายไฟได้ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะพอเราใช้ 4 แอมป์เนี่ยความแรงมันก็จะใช้เต็มที่ เพราะฉะนั้นหลายคนที่สงสัยว่าทำไม 2 แอมป์กับ 4 แอมป์ทำไมมันถึงแรงต่างกันทั้งที่ไฟมันก็ 20 โวลต์เหมือนกันนะครับนี่แหละสำคัญอยู่ตรงนี้แหละนะครับเรื่องของการจ่ายไฟนะครับ เปิดออกมานะครับก็จะมี คู่มือนะครับมีประแจไขใบนะครับแล้วก็ตรงนี้มีลูกบล็อกด้วย แล้วก็ตัวเครื่องนะครับแล้วก็ยังมีตัวใบแถมนะครับเป็นใบตัดไม้มีไขควงมาให้ด้วยไขควงนี้เป็นไขควงแบบ2ทางนะครับหมดแล้วเครื่องเปล่า เฟียบนี่2 โล ก็ไม่ได้หนักมากนะมันจะหนักตรงหัวเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้หมดนะครับแล้วก็มือเราจับตรงนี้เวลาเราถือเนี่ยมันจะรู้สึกหนักไม่สมส่วนแต่เวลาเราใช้งานเนี่ยมันดีตรงที่ว่าตรงเนี้ยน้ำหนักมันลงมาแล้วเราทำหน้าที่ในการเข็นเข้าไปเฉยๆเรามาดูที่หน้าตาของเขานะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับตูดจะสั้นเห็นไหมครับตัวกาดใบตรงนี้น่าจะเป็นโลหะนะครับชุดนี้ทั้งชุดเลยนะครับน่าจะเป็นโลหะแล้วก็ทำสีแบบประกายด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สวยดีนะสวยดีแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเจอในแบรนด์อื่นนั่นคือตัวล็อกกาดใบจะเห็นว่าตรงนี้มันไม่มีกาดใบด้านล่างเห็นไหมครับจริงๆมันอยู่ในนี้ครับเนี่ยตรงนี้มันล็อกอยู่นะครับวิธีการก็คือปลดตรงนี้ ปุ๊บเห็นไหมครับ กาดใบอยู่นี่หมายความว่าตัวนี้เราสามารถตัดนะครับชิ้นงานโดยที่เราล็อกเจ้าตัวกาดใบนี้ไว้ได้เลยเราก็ไม่ต้องมาพะวงว่าเดี๋ยวจะต้องยกกาดใบขึ้นอะไรเงี้ยนะครับให้มันล็อกไปเลยตัวนี้มีตัวล็อกให้ดีอันนี้ชอบเนี่ยแล้วเวลาปลดล็อกก็ง่ายๆครับผลักแค่นี้เองนะครับนะแล้วตัวกาดใบนี้ก็เป็นโลหะด้วยนะครับด้านหลังนี่คือตัวปรับความสูงของใบนะครับวิธีการก็แค่ปลดล็อกนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับความสูงของใบ นะจะเอาสูงมากสูงน้อยนะครับนี่แค่นี้เอง แต่ตัวนี้ถือว่าโอเคนะปกติแล้วเนี่ยนะถ้าเป็นตัวปรับความสูงของใบเนี่ยนะครับส่วนใหญ่อะผมอยากให้มันเป็นแบนๆนะแล้วก็ขนานไปกับตัวใบแบบนี้นะครับแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเบี้ยวง่ายอันนี้ผมพูดตรงๆนะแต่ตัวนี้นะครับดูจากจุดยึดแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นจุดยึด2ชิ้นนะครับ1กับ2นะเห็นไหมครับตรงนี้1ตรงนี้2นะครับเนี่ยสมมติเรายื่นออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นตัวอื่นจะบิด หมายความว่าตัวฐานเนี่ยจะบิดไปบิดมาได้นะครับเพราะว่าเนี่ยมันมีแค่จุดหมุนตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้เขาจุดยึด2จุดแล้วก็ตัวนี้เป็น3ทำให้เนี่ยผมเทละเนี่ยมันไม่บิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องกลัวด้านหน้าเขาก็ยึดแบบเนี่ยยึดเต็มเหนียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวบิดแน่นอนนะถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้ไม่ต้องกังวลอันนี้นี่คือจุดยึดที่ช่วยให้ตัวฐานตัวนี้ไม่บิดนะอย่างที่ผมบอกนะครับเห็นไหมครับแล้วจะยึดตรงเข้ากับไอ้ตัวชิ้นส่วนโลหะของตัวครอบใบด้านหน้าเลยแข็งแรงดีนะครับเสร็จแล้วเขาก็ยึดออกมานี่นะครับเพื่อ สามารถปรับเอียงได้นะครับแบบนี้ ปลดล็อกนะครับแล้วก็ปรับเอียงนะโอ้ค่อนข้างหนืดดีนะครับนี่เห็นไหมครับ ถ้าปรับถึง45องศานะครับต้องเอาตัวนี้ขึ้นนะครับในจากที่ลองนะเอาตัวนี้ขึ้นนะครับ เนี่ยเอาตัวนี้ล็อกไว้ก่อนนะครับไอตัวบังใบแล้วเราก็ปรับตัวนี้ ให้กลางนะครับถึง45องศาได้แบบนี้ นะแต่ถ้ามีตัวบังใบเนี่ยนะครับจะตัด45องศาไม่ได้ได้ประโยชน์2ทางเลยนะครับไอตัวบังใบที่ล็อกได้เนี่ยนะสามารถทำให้ตัว45องศาเนี่ยตัดได้จริงแล้วก็ช่วยนะครับในเรื่องของคนที่รำคาญในเรื่องของตัวบังใบด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ล็อกไป ส่วนตัว plate นะครับจะเป็นโลหะปั๊มลงไปนะครับเพื่อให้พื้นที่ตรงนี้มันไม่เรียบสนิทไถบนชิ้นงานที่เป็นเรียบๆมันจะเกิดการฝืดค่อนข้างสูงเพราะว่ามันเรียบติดกันหมดใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เขาจะปั๊มลงไปนิดนึงให้เกิดเป็นช่องอากาศเดินชิ้นงานเนี่ยมาตรงนี้ก็เป็นร่องอากาศมันก็จะทำให้พื้นผิวมันไม่ฝืดมากก็โอเคนะโดยภาพรวมนะครับถือว่าโอเคแล้วก็สามารถใส่ตัวไกด์นำตัดได้นะครับใครที่มีไกด์นำตัดที่เป็นอันยาวๆนะครับนะมาใส่ได้ เนี่ยแล้วดูฐานนะครับเวลาวางก็คือวางได้เลยแบบนี้เนี่ยด้านหน้าเขาจะเชิดนิดนึงนะเพื่อเวลาไถชิ้นงานมันจะได้ไม่ติดมี mark บอกนะครับว่าตรงนี้0องศาตรงนี้45องศานะครับมี mark บอกหมดตัว grip เนี่ยเป็นยางออกจะแข็งๆนิดนึงตัวสวิตช์ไม่สามารถกดได้เลยกด safety ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกดสวิตช์ นะครับถ้าไม่กด safety ก็กดไม่ได้แต่ถ้าเรากด safety กดสวิตช์แล้วนะครับเราปล่อย safety ได้นะไม่ต้องไปกดค้างไว้นะครับแล้วก็ทำงานต่อได้เลย แต่ล็อกไม่ได้นะใครจะถามนะครับล็อกไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่ได้เหมาะเอาไปไว้แบบทำเป็นโต๊ะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องล็อกแล้วก็ตรงปลาย grip ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับความเร็วรอบได้3ระดับนะแล้วก็เป็นที่ใส่แบตเตอรี่เริ่มแรกนะใบที่เขาแถมมานะครับ diameter นะครับ125มิลนะรูเพลานะครับ20มิลแล้วก็มี24ฟันเป็นใบตัดไม้ธรรมดาเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มีปุ่มล็อกใบด้านหลังเหมือนพวกเลื่อยวงเดือนทั่วไปเห็นไหมครับไม่มีเลยแล้วก็เขาให้เครื่องมือมา2ตัวนะก็คือตัวประแจตัวนี้นะแล้วก็เป็นลูกบล็อกตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นหกเหลี่ยมชั้นหนึ่งแล้วข้างในมีน็อตอีกตัวนะครับเอาตัวนี้ใส่กับ ล็อกตัวใหญ่แล้วก็ให้มันมาค้างตรงนี้ไว้ เสร็จแล้วเอาลูกบล็อกตัวเล็กนะครับไขตรงกลางนะครับตามเข็มนาฬิกาดูนะครับเนี่ยตัวนี้มันก็จะล็อกแบบนี้ไว้เราก็ไขลงมาปุ๊บแค่นี้เองเห็นไหมครับ ปลดล็อกเรียบร้อย นี่จะได้น็อตตัวนี้มา1ตัว ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นประกับ นะมันจะเป็นประกับดึงออกมานะครับแบบนี้ เราก็ทำการใส่ใบเข้าไปใส่ใบก็แค่เอาโลโก้ออกตัวนี้แปลกตรงที่ว่าเขาไม่บอกทิศทางใบมาให้ตามทิศทาง ตรงนี้ตัวคาบายเนี่ยจะแหงนขึ้น ก็ใส่เข้าไป โชเดะเสร็จแล้วประกับ ใส่ให้มันลงล็อกก่อนนะเนี่ยมันจะขยับแบบนี้เสร็จแล้วใส่น็อตเข้าไปขันเข้านะครับหมุนทวนเข็มนะ เสร็จแล้วเวลาล็อกนะครับก็เอาตัวนี้มาไว้ฝั่งนี้แทนแค่นั้นเองเอามาค้ำไว้ตรงนี้แทนนะแล้วก็ล็อกทวนเข็มนะครับ อึ๊บ จบเอาออก เห็นไหมครับโชะ เนี่ยเท่ไหมชอบมากเลยตัวล็อกนี้เดี๋ยวลองใส่แบตกันดูนะครับ แบตที่ผมใช้นะครับผมใช้กับแบต 4 แอมป์นะใส่เข้าไปนะครับปุ๊บวิธีการก็ง่ายๆนะครับเมื่อคุณเปิดสวิตช์นะครับมันจะขึ้นระดับแบตเตอรี่มาเนี่ยเราเช็คแบตเตอรี่ตรงนี้ได้แต่จริงๆเราดูที่แบตของเราได้แล้วนะครับ OSUKA สมัยใหม่เขามีตรงนี้แล้วเรามาดูตรงขีดนี้ดีกว่านะครับตัวนี้คือเบอร์1นะครับเบอร์2เบอร์3นะครับเพราะฉะนั้นผมปรับที่เบอร์1ก่อนนะความเร็วรอบนะเบอร์1อยู่ที่ 3,500 รอบ มีเบรกนะคือเมื่อเราปล่อยไกลแล้วเนี่ยอาจจะประมาณสักวิ2วินะครับมันถึงจะเบรกนะครับต่อมาเบอร์2นะครับอยู่ที่ 4,500 รอบซึ่ง 4,500 รอบเนี่ยตัดไม้ได้แล้วสบายๆ นะ ความเร็วประมาณนี้นะครับตัดไม้ตัดอะไรได้สบายๆ6,500 รอบนะเบอร์3นะครับนี่ เร็วปี๊ดเลย ซึ่งความเร็วประมาณ 6,500 รอบเนี่ยเหมาะกับวัสดุที่มีความอ่อนเพราะว่ามันรอบมันสูงนะครับก็หมายถึงแรงบิดของตัวใบมันก็จะน้อยลงมันเน้นที่ความเร็วอิฐมวลเบาอะไรพวกนี้ก็ตัดได้ใส่ใบตัดปูน5นิ้วก็สามารถใส่ได้ครับแต่วันนี้ผมมีใบแค่ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองตัดไม้ให้ดูแล้วกันแต่ถ้าใครมีพวกใบตัดปูนนะใบตัดเหล็กนะครับสามารถมาใช้ได้เลยนะครับตัวนี้โอเคอันนี้เป็นไม้ OSB นะครับหนาประมาณ12มิลนะครับเดี๋ยวผมจะปรับความสูงของตัวใบก่อนนะครับอันนี้มันสูงเกินไปนะครับ ประมาณสักขนาดนี้ แล้วก็ล็อกนะครับประมาณนี้แล้วก็ผมลืมบอกไปว่าตรงนี้นะครับมันจะมีตัวปล่อยขี้เลื่อยออกมาตรงนี้ด้วยเราสามารถต่อกับท่อดูดฝุ่นได้นะตรงนี้ผมปรับความเร็วที่เบอร์2นะครับ 4,500 รอบนะเหมาะกับการตัดไม้นะครับลองดูนะครับ1 2 3โอเคนะไม่ได้หนักแรงไม่ได้อะไรเลยนะครับตัดแบบเบาๆเลยทีนี้ผมลองปรับรอบให้มันต่ำกว่านี้นึงนะครับ 3,500 รอบนะผมตัดมือเดียวเลยแล้วกัน เห็นไหมครับค่อนข้างจะฝืดเลยนะจากเสียงแล้วก็จากน้ำหนักในการเข็นนะครับผมปรับเป็นเบอร์2นะ เห็นไหมครับเข็นสบายขึ้นเยอะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมปรับเป็นที่เบอร์3นะ เบอร์3นะครับกับไม้ OSB 12 มิลก็ยังตัดได้สบายยังไม่รู้สึกว่าแรงมันตกนะครับยังถือว่าตัดได้สบายอยู่แต่เท่าที่สังเกตนะครับเบอร์2คือ 4,500 รอบเนี่ยตัดง่ายสุดนะสำหรับตัดไม้นะครับถ้าเกิดไม้หนากว่านี้นะครับจะเป็นยังไงไปลองโอเคอันนี้เป็นไม้อัดนะครับ20 มิล ก็จะเป็นไซส์ที่เราใช้กันบ่อยๆนะเบอร์ที่คิดว่าตัดไม้ดีสุดนะสำหรับผมนะเบอร์2นะครับ 4,500 รอบอ่ะไป1 2 3ความรู้สึกนะเข็นใส่แรงดันเนี่ยแค่พอเหมาะพอนะครับถ้าแรงดันหมายถึงว่าเราจะเร่งให้มันดันแรงเนี่ยนะครับรู้สึกได้เลยว่ารอบจะตกนะครับไม่ได้เร็วแบบปิดปาดเพราะว่ามันเป็นแค่5นิ้วนะครับทีนี้ลองแบบตัดไม้แบบสั้นๆดูนะครับอันนี้เป็นไม้ยางพาราประสานนะครับแล้วก็กว้างประมาณสัก2นิ้วประมาณนี้นะครับหนาประมาณสัก20 มิลผมจะปรับไปที่เบอร์3ก็คือเร็วสุดนะ 6,500 รอบ นี่ปรับเบอร์3จะเห็นว่าความเร็วค่อนข้างสูงนะครับแล้วใบเนี่ยจะเดินไม่สะดวกนะครับจะเห็นว่ามีรอยไหม้ตรงนี้ผมปรับไปที่เบอร์2นะครับ 4,500 รอบนะครับ นะแรงผลักพอๆกันนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีรอยไหม้เห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ารอบกับแรงดันของมือเราเนี่ยค่อนข้างจะพอดีกันนะครับก็จะไม่เกิดรอยไหม้คือตัวใบก็จะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายนะครับผมปรับไปที่เบอร์1 3,500 รอบนะครับ ตัวนี้นะครับก็ไม่มีรอยไหม้แต่ว่าเริ่มต้นเห็นไหมครับจะมีรอยไหม้นิดนึงนะอาจจะนะผมสรุปอย่างนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์1หรือเบอร์3นะครับก็ไม่เหมาะกับงานที่เป็นงานไม้นะครับเพราะว่างานไม้เนี่ยมันจะเจอแรงฝืดเยอะมากอ่ะนี่คือชิ้นงานของทั้ง3ขนาดนะครับตัวซ้ายนี่คือความเร็วสูงสุดนะครับ 6,500 รอบนะครับจะเห็นว่าตัวใบเนี่ยเกิดการติดกับตัวไม้นะหมายความว่านะครับมันเร็วสูงมากแต่เราเข็นได้ไม่มากเพราะว่ามันเกิดความฝืดมันก็เลยทำให้ใบเนี่ยมันค้างอยู่กับตัวไม้นานนะครับจนเกิดรอยไหม้แบบนี้ส่วนอันที่2นี่คือ 4,500 รอบจะเห็นว่าไม่มีรอยไหม้ตัดได้พอดีพอดีกับแรงดันของมือเรานะครับส่วนอันที่3เนี่ย 3,500 รอบรอบมันช้าแต่ว่าจะเห็นว่าจะมีรอยไหม้ตอนที่นะใบเริ่มเข้าที่ตัวไม้นะครับพอเราควบคุมน้ำหนักมือให้ประสานกับความเร็วรอบเนี่ยมันก็จะสามารถตัดได้แบบนี้นะแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยตัดไม้ยังไงก็ 4,500 รอบ เราจะดันเครื่องเนี่ยได้อย่างสบายๆ แล้วก็ความเร็วรอบของตัวใบเนี่ยก็กำลังดี โอเคนะครับ ก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับ เจ้าตัวเลื่อยวงเดือนไร้สาย 5 นิ้วนะครับ OCS 826N นะครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายตัวหนึ่งที่เป็นด้ามจับทรงยาวแบบนี้ สามารถปรับรอบได้นะ3,500 รอบ 4,500 รอบ 6,500 รอบทำให้มันสามารถใช้ใบตัดเหล็กได้ที่ 3,500 รอบ ผมเน้นย้ำบ่อยๆนะในคลิปอื่นๆนะเกี่ยวกับเรื่องวงเดือนเนี่ยถ้าเป็นความเร็วสูงๆ อย่างเช่น 4,500 รอบ 5,000 อะไรเงี้ยเอาไปใส่ใบตัดเหล็กค่อนข้างอันตราย ถึงแม้ว่าใบตัดเหล็กเองเนี่ยมันจะรองรับรอบสูงถึง 7,000 รอบอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับมันอยู่ที่คนใช้นะถ้าเกิดคุณประมาทนิดเดียวนะครับคุณเข็นเร็วขึ้นนะครับใบตัวคาใบอาจจะแตกกระเด็น หรือตัวใบอาจจะแตกหักเศษกระเด็นใส่หน้าเราเป็นไปได้หมดเลย เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆนะครับปรับรอบต่ำสุดได้ 3,500 รอบเนี่ยเหมาะมากๆกับการที่จะไปใช้กับใบตัดเหล็ก ตัวเครื่องตัวนี้เป็นแค่ใบ 5 นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นกำลังเนี่ยมันจะไม่สูงมากเหมาะกับงานเบาๆนะเหล็กที่เอาไปตัดเนี่ยก็เน้นเป็นเหล็กบางผมว่าไม่น่าเกิน 5 มิล 6 มิลก็พอ ถ้าหนากว่านั้นเนี่ยน่าจะเกินกำลังของมันนะครับส่วนการตัดไม้นะครับที่ 4,500 รอบนะเบอร์ 2 เนี่ยก็เหมาะที่สุดนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ในคลิปนะครับว่าความเร็วรอบเนี่ยมันเหมาะกับแรงดันของมือเราค่อนข้างโอเค ส่วน 6,500 รอบเนี่ยนะเหมาะกับงานเบาๆที่ไม่ต้องการแรงบิดสูงนะครับอย่างเช่นพวกตัดพลาสติกแผ่นอะคริลิกอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้รอบสูงๆได้ ก็หลากหลายดีนะสำหรับความเร็วรอบที่เขาให้มานะครับแต่ว่าตัวนี้เหมาะกับงานเบานะครับไม่ได้เหมาะกับงานหนัก ถ้างานหนักก็ต้อง up ขึ้นไปตัว 6.5 นิ้ว 7 นิ้วอะไรพวกนี้นะพวกเลื่อยวงเดือนตัวใหญ่แบบนี้ต้องเข้าใจลักษณะงานที่มันทำได้ด้วยนะครับส่วนเรื่องราคานะครับเจ้าตัวนี้เครื่องเปล่านะผมไปดูมาละอยู่ที่ประมาณ 1,590 บาทนะครับถือว่าถูกทรงเนี้ยมันหาไม่ยากหรอกแต่ทรงนี้ที่มันปรับรอบได้ถึง 3 ระดับโอเคนะราคาไม่แพงเป็นเครื่องเปล่านะไม่รวมแบตเตอรี่นะครับก็ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองเข้าไปหาซื้อดูนะเลื่อยวงเดือนที่ปรับรอบได้แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่ม ปรับรอบได้นี่แหละแจ่มไปนะครับบ๊ายบาย